สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนแอนกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์คันวันนี้นะคะแอนพามาดู Next Gen Sport นี่เลยนะคะคันนี้สีเทาดำนั่นเองนะคะ แต่งขึ้นมากๆเลยนะคะ มาดูกันว่าแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามา กระจังหน้าค่ะ เป็นกระจ้ากระจังหน้า Raptor วี หก นะคะ สวยมากๆเลยสีดำด้านนะคะ และกันชนหน้าค่ะ เป็นกันชนของ Hamer นั่นเองนะคะ เป็นรุ่น Atlas นะคะ และก็ใส่ไฟนะคะ เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เป็นไฟสปอตไลท์นั่นเองนะคะ ก็เป็นแบบยาวเลยนะคะ เอาไว้ส่องเวลาเราไปตั้งแคมป์นั่นเอง ด้านบนค่ะใส่จมูกนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาสองข้างเหมือน Raptor นั่นเองค่ะ คันนี้ยก สอง นิ้วนะคะ เปลี่ยนปีกนกนะคะ เป็นของโยงด้วยนะคะ สีแดงค่ะ แล้วก็ซุ้มล้อไซส์อยู่ที่ หก นิ้วนะคะอ่ะแบบนี้นะคะ เรียบๆนะคะ สีดำด้านสวยมากๆเลย แล้วก็ซีรีส์ยางค่ะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เลยนะคะ แล้วก็แม็กเป็นสีดำนะคะ ลายเป็นก้านหวายนะคะ สวยมากๆเลยทีเดียว ด้านข้างค่ะ บันไดข้างเปลี่ยนใหม่เป็นของ Hamer นะคะ สติกเกอร์ อ่า ลูกค้าเป็นคนเลือกเอง เอาแบบเรียบๆนั่นเองนะคะ ครอบเบ้ารองมือ ฟิล์มกันสาดราวหลังคาใส่เพิ่มเติมแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ roll bar ด้านท้ายนะคะ เป็นของ Hamer รุ่น Night Series นั่นเองนะคะ เป็นแบบเหล็กคู่ อ่า มีไฟเบรกดวงที่สามด้วย สติกเกอร์เล็กๆ เป็นคำว่า Raptor นั่นเอง บันไดข้าง ไฟท้ายใหญ่มากๆเลยนะคะ ครอบไฟท้ายเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ กันชนท้ายนะคะของ Hamer นั่นเองนะคะ มีหัวมะกาสีแดงด้วย ใส่ตัวอังกฤษเป็นคำว่า Ranger นั่นเองค่ะ อ่ะ คันนี้บอกเลยว่าก็สวยลงตัวมากๆเลยทีเดียว ใครพี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้ก็สามารถติดต่อแอนได้เลยนะคะ แต่งแบบนี้ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านไฟแนนซ์ผ่าน แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ